2 ปีก่อนคงไม่มีใครลืมเรื่องราวของมหากาพย์ลูกใครหว่าที่ทำเอาซุปตาหน้าหยกฟิล์ม รัฐภูมิต้องสะบักสะบอมเพราะพิษข่าวฉาวข้อหาพ่อของน้องทีฆายุลูกชายของแอนนี่บรูคที่ต้องยอมรับว่าแทบจะทำให้ฟิล์ม รัฐภูมิเกือบหลุดไปจากวงการบันเทิงแม้วันนี้เจ้าตัวจะกลับมาทำงานในวงการมายาแบบเต็มตัวแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางนั้นอาจไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะวันนี้ฟิล์ม รัฐภูมิกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งจากคู่กรณีเดิมทั้งแอนนี่บรูคที่ล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะข่าวเด่นกับสรยุทธสุทัศนจินดาชี้แจงพร้อมทนายความถึงประเด็นที่ไม่ถอนชื่อฟิล์มเป็นพ่อของเด็กตามข้อตกลงของศาลที่สาวแอนนี่ยืนยันว่าเป็นเพียงข้อตกลงไม่ใช่ข้อบังคับอย่างที่ฟิล์มกล่าวอ้างเพราะยังอยู่ในขั้นตอนการไกล่เกลี่ยเท่านั้นรวมไปถึงการปฏิเสธไม่ตรวจ DNA เพราะต้องการโฟกัสชีวิตที่การเลี้ยงดูลูกก่อนจะยืนยันว่ามีการตกลงกันในชั้นศาลแล้วว่าต่างคนต่างจะไม่มีการพาดพิงถึงกันแม้แต่อักษรย่อกระทั่งฟิล์มเป็นคนออกมาพูดเรื่องการไม่ถอนชื่อต่อหน้านักข่าวจนเป็นเหตุให้สาวแอนนี่นั้นออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองบ้างนั่นเองค่ะ
ฟิล์มเรียกร้องความเป็นจริงจากคดีจากเรื่องนี้จากสังคม พี่ก็จะเรียกร้องความเป็นจริงจากเขาเพื่อที่จะให้ชี้แจงต่อสังคมได้
เช่นเดียวกับขาเก่าเจ้าประจำที่เพิ่งออกสื่อเป่าเค้กครบ1 ปีฉลองการทวงหาความจริงจากปากฟิล์ม รัฐภูมิไปเมื่อวานนี้โดยการที่หันมาพึ่งกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลของสมยศศรีสมบูรณ์ที่ได้เป็นโจทยื่นฟ้องฟิล์ม รัฐภูมิใน2ข้อหาได้แก่ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งเป็นผลทำให้ตนเองเสื่อมเสียชื่อเสียงและความผิดฐานให้การเท็จในชั้นสอบสวนบิดเบือนความจริงจึงเป็นที่มาให้สมยศหอบหลักฐานเอกสารประชาสัมพันธ์ครั้งเคยแจ้งชื่อให้ฟิล์มเป็นที่รู้จักจากงานภาพยนตร์เมื่อปี 2545 มาเป็นส่วนหนึ่งในการยื่นฟ้องด้วยซึ่งนี่ก็ถือเป็นพายุลูกที่2ที่ซัดเข้าใส่หนุ่มฟิล์มเพียงข้ามวัน ไม่เพียงแต่คู่กรณีหน้าเก่าจะด่าหน้าออกมาพร้อมกันก่อนหน้านี้สื่อบันเทิงรายหนึ่งได้เขียนแซวถึงบัลลังก์ลูกรักที่หนุ่มฟิล์มเคยนั่งแท่นเกาะขาเก้าอี้มานานก็ชักไม่มั่นคงเพราะในงานเปิดตัวค่ายโชว์มิวสิกแอนด์ entertainment ค่ายเพลงน้องใหม่เครือ RS ที่พอหนุ่มฟิล์มเดินทางมาถึงที่งานเฮียฮ้อสุรชัยก็ bye bye ขอตัวกลับไม่ทันได้ทักทาย say hi หรือถ่ายภาพคู่กับลูกรักอย่างที่นักข่าวเคยเห็นอยู่เป็นประจำจนเป็นที่มาของข่าวแซวว่าบัลลังก์ลูกรักชักจะสั่นคลอนเข้าแล้วล่ะค่ะ ฝากผลงานของนักร้องหน้าหล่อคนนี้นับตั้งแต่ตกเป็นประเด็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยพ่อของน้องทีฆายุพร้อมกับข่าวฉาวต่างๆนานาที่มาแบบพายุก็พบว่ายังไม่มีผลงานชิ้นไหนที่โดดเด่นจนสามารถดันให้เขากลับมาโด่งดังได้เหมือนก่อนอีกครั้งทั้งผลงานการแสดงฝั่งจอแก้วมีเพียงละครกับต้นสังกัด RS ที่ออกอากาศทางช่อง 8 Infinity กับละครเรื่องบันทึกรักซูเปอร์สตาร์รวมถึงจอเงินกับภาพยนตร์เรื่องรักเอาอยู่ที่ก็แปลกทั้งกระแสและรายได้และแม้จะมาโผล่หน้าหล่อๆในภาคต่อของปล้นนยะแต่ก็แค่นักแสดงรับเชิญเท่านั้นนี่ยังไม่นับรวมถึงการถูกปลดออกจากการเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของบางกอกกังฟูเมื่อครั้งที่ต้องเจอกับมรสุมข่าวฉาว โดยหลังจากนี้หนุ่มฟิล์มกำลังจะกลับมามีผลงานเพลงอัลบั้มเต็มในเดือนกรกฎาคม ซึ่งได้มีการถ่ายทำ MV ซิงเกิลเปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ หลังจากห่างหายไปนาน 2 ปี และการรับงานพรีเซนเตอร์อีกหลายชิ้น ที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าแม้ข่าวฉาวกับแอนนี่บรูครอบ 2 จะยังไม่ส่งผลต่อการโดนปลด แต่เจ้าตัวก็หวั่นอยู่ไม่น้อย ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เส้นทางการกลับมาทวงความเป็นซุปตาร์หน้าหล่อที่แฟนๆชื่นชอบของฟิล์ม รัฐภูมิก็อาจสั่นคลอนไปด้วยเช่นกันคงต้องรอจับตาดูว่าผลงานเพลงของเขาจะช่วยกู้ชื่อและกลบข่าวฉาวที่มีซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้หรือไม่ หรือที่ผ่านมาชื่อเสียงผลงานและหน้าหล่อๆอาจไม่ช่วยอะไรซุปตาร์หน้าหยกคนนี้ ทีมข่าวซุปเปอร์บันเทิงรายงาน
ผมกำลังมาเริ่มทำงานใหม่ ผมกำลังมีพรีเซนเตอร์เข้ามาเยอะแยะมากมาย พอเขาออกมาสั่นคลอนเลยตอนนี้ เนี่ยมากเลยครับมากเลย ผมก็ต้อง ตอนนี้ยังนะครับ แต่ก็เริ่มแล้วอะ